เจนครับ
เร็วเร็ว
เจนเร็ว
เร็วเร็ว
หนึ่งสองแช่อ่ะหนึ่งเจนต้องมาอยู่ใกล้ๆป๊าป๊าหน่อย
ถ่ายดีๆได้รูปดี
อ่ะหนึ่งสองอ้าวหล่อจังเลยเจนหล่อจังเลยเอามองป๊าป๊าดูดิ เขามองหน้าป๊าอันนี้ หอมป๊าป๊าหน่อยหอมป๊าป๊ายังไงคะ อ้าวหอมป๊าป๊ากันด้วยรักป๊าป๊าหน้าเหมือนป๊าป๊ากัน
ๆน้ำลาย
หน้าเหมือนป๊าป๊ากันหมดเลยเหรอคะ
หยิบอะไร
ฮะ ไง เจนนี่มาหน่อย
ถ่ายวิดีโอแล้วมั้งเนี่ย
รักโอ้ยรักจังเลยไหนเจนยิ้มหวานให้แม่หน่อยลูก เจนครับยิ้มหวานให้แม่ยิ้มให้พี่อยู่นั่นน่ะเออหล่อๆยังไงลูก
หอมกัน
หอมแก้มพี่จี อ่ะหอมแก้มพี่จีไม่
ทำไมไม่หอมแก้ม
ใส่หัว
ทำไมไม่หอมแก้มพี่อะคะ
หอมแก้มพี่จีอ่ะหอมแก้มพี่จีอ่ะ
ไหนรัก
กรีด
ไม่รักพี่หรอ
หน้าพี่เหมือนลิงมากเลยเหรอ
เศร้าเลย
ไม่ลิงหรอกหมู